เอวัเมสุตังเอกังสมยังควาสัจเจสุวิหะระติกะปิระวัตถุสะมิมหาเวสะหะตาภิกขุสังเนะิปัญจะมเตหิภิกขุสังเติสะเพหวะอะระหะ อะระหันเตหิทะสหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยวินเยนะสันนิปฏิตาหุนติภักเขาวันตังสัจมานะยะพิขูสังคจักอะทะโคจะนุนตังสุด ทาวาสกาจิกานังเทวานังเอตะสะหุตอังโขภคกกวาสักเกสุวิหะระติกะปิละวัตถุสัมิงมหามนีมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธังปัญจมัตตหิภิกขุัส เตหิสภะเหวะอะระหันเตหิทสศหิจะโลกัตถาตุหิเทวตาเซหยเยนะสันนิปติตาตตะตาโหติภควันจังสัจจะมารยะพิขุสังคจจะยันทูนังมะยัมปิเยนะภควัตภควา เดนุปะสังกเมียามะอุปะสังกมิตะวาภควัตตสันติเจปัจเจกคาถาพาเยยามะติอถาโคตตาเทวตาเสยถาปินามะพะละวาปุลิโสมจิชิตังวาพาหัง ภาษาเลยังภาษาดิจังวาพาหังสัมมิเชยะหิวมีวะสุทธาวาเลีสุเทเวสุอัตตาหิวอิตาภควตโตปุระตตปะตะหะยังสุอัตตะโคตาเทวตาโควา ตังอพิวาเตตวะเอกะมันตังอัญชัดสุเอกะมันตังทิตาขูอเอกเีวตาภวตโตสันติเกยิกมังขะถังอภา,าสิมหาสะัมะโยปะวะนิสะมิง เทวกามะมาคาตาอาคตัมหิอิมังธรัมรมะสะมะยังทักขิตาเยวะอาปะกาลิคิตะสังคันติอัตโูปะอาปะลาเทตวาภวโตสันติเกอิมังคะถังอาภิภาสิ ตะละภิกขะวุสะมะหังสุจิตตังอัตตะโนอุชุกกะมะกังสุสาละทิทีวะเนตานิขะเหตวาวะยินทะลิยานิละขันติปันทิตาติอตโคปะ อัปะลาเทวตาภควตโตสันติเกอีมังคะถังอะภาสิเชตวาชีขังเชตวาปเรีขังอินทะลีลังโอจัดจะมะณีชาเติจะลันติสุตตวาบิมะลาจะคุมาตาสุทันตาสุโคนาคาติ อัะโคปะอปะลาเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเจจิพุทธังสระนังคัาตาเสนะเตะมิสสันติอปายกภูมิงปะหายะพานุสังเทหังเทวกายัง ปะลิปุลิสันติเตติอัฐาคูอปะพราวาภิกปูอมันเตสิเยพุยเยนะภิกขเวจตทัจสุโลกาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติภะกวะรัะธาคตเตงทัตจานายังภิกขูทั้งสัจจ เยปิเตภิกขวอาหิสุอะติตะมัททานังเอลหตโตสม,มาสมพุทธ,ธาเตสัมปิพ,พ,พักวันตานังอิตะละปะละมหาเยวะเทวตาสันนิปติตตาอาเหสงเยยะทาบปิไมหังอิตะละ เยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคขตัณฐานังอลระหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิปะคะวันตานังอติตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยทาปิไม่หัง เอตัมะหิอาติจิสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิจิตติมิสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิเทนิสามิพิกเวเทวกายนานังนามานิตังสุนาถะสาทุกังมะนาสิ ะโลทะสาสิสามิติอวัมเตพันเตติขวเตพิกขูภควตโตปันจิโสสุงพภควาเตตะทะโวจะสิโลกะมนุษสากัสามิยัตถะกุมมาสะสัสตสิตาเยสิตาคิดขับพระลังไป ิตตตาสมาหิตาปุปุถุสาวานิส <c oughs> ีนาโลจะหังสุพิสามพุโทโธอุทาตตมะณะสาพุทธาวิปัสสนะมะนาวินาพินโยปัจจะสติระ วัตวาเนวาปติและวัตะเวตตุอ,ตตอาไมติเยติยตถาสาวิจกสารณีนาติเทวกายะอภิกันตาเิวิชานถาภิกขโวเตจะอาปะปะมะกะลุงสัตวาพุทธสัสสะสาสะนัง เตสัมปาปุระหุยานังอามะนุสานะยัสะนังอาเปเกสตะมังมัตทับคุกสัมมัตะสัตถตัตตังอิเกสะหัสานังอามะนุสานะมุทะลุง อภิเจน,เนั์นัทธคุงทิสาสภพภาภะภาอุง,งตัสสะสเีอภิญญายะพระวิวัคขิตวานะ <c oughs> จักขุมมาตตูอามันตยิตสาสาวกีสาสานีนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชา นาทะพิกาโวเย,ยวหังจิตละยิสามิคิลาหิอนุปุปภะโสสัตตะสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัตถวายิทธิมันโตชุติมันโตวันนาว,วันโตยัสสินโมธรรมนาอภิกรรมพิกูนังมะ สมาติจิงวะลังชะตัสสาหะหหวะหวะหมะวะตาะาาตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตว,วันนามันโตยัสะสิโนโมโทัพนาอภิการมุภิกูนังมะสะมิติิงวะลังสาธตาคิลาสิหัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโต วันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิการมุงพิกูนังมามิติงวัลังอิจเตจะหาภะสะอัตสายขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิการมุงพิกูนังมามิติงวัลังเวสามิตาปัจจสายักขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตยัสสามิโน โมเจมานาภิกาโมงภิกกุนังมะมิติงวะลังกุมภิโรล,ลายชักขะฮิโกโมเวปุตตสะเวนิเวสะนังพินโยนังสะตะสะหัสสะยักขานังปุลิลุปะสิตติกุมภิโรล,ลาย ชะคหิโกโสปาคาสะสมิติงวังปุริมัจจะยักธิสังราชาทะตะรัโูปัสสาสติคันทัพานังทาธิปติมหาราชายสสิโนโสบุตตาปิตัสภะหวูอิทิอินทะมานาระหระลา อิติมันโตชุติมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุพิกูนังมะมิติงวัลังถ้าขีนังจะทิสังราชาวิหูรูปุปปะสาสติกุมพันธานังอาทิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสสะพาหะโวอิติ ทะมานามหัพละอิติมันโตชุติมันโตยัสยศาสิโนโมทมฏมานะพิกาวงพิกูนังมามิติงวะลังปัจจิมัจจทิสังราชาวุลิปวโคโคปัสสาสาตินานาคานังอาธิตปติมหาราชายัสสสิโสปุทธิ ตัสะพะหัวอิทิมานามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยัสสินโนโมทมนาอภิกรรมุภิคูนังมัมมิจิงบาลังอุตตะรัจจทิสังราชากุวีโลปะป,ะปะสาสติยักขานาังอิอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุทิ ุตาปิตัสสะพะหาโวิติอิทธมานามหาพาลาอิทเิมันโตชุติมันโตยัยัสสิโนโมทัมานาอภิกามุงพิคูนังมามิติงวะลังปุริมปุริมัติสังทะัตตะิโลทัพขิเลนะวิโลหกโกปัจฉิมีนะวิรูปะโค กุวีโลอุตตะลังทะถังจตะตโลเตมหาราชาสมัมมตจตุโลทิสาทับทัดมะละมาลมาลอัจฉรุนิวกาปิละวัตวตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาทัสามายากุลินทุ เวนเรนโทวิลุจะบิโตจะหะจัทโนตามเสโทจะกินนุกัตุนิกุนตุจะปาทานุโอปมันโชจะเทวะสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทันโพนะโพราชาจะโลสะโพ อ้าวคูปัญจสิโขเจวะติมภะลูสุริยวัจจะสาเอเตจจะสาจะราชาโนคันทัพพาสาหราชุพิโมทะม,มานาอภาิการมงพิคูนังมามิติงมะลังอาถาคูนาสภา,านาคาเบสาลาสาหาจัด กุมภะลัตสะตะลาคาคูปายาคาสหา,าติพิยามุนาทะัตะลัาจะอาคูอานายาส,ะสะสิโนเยวันโนมหาลาโคโสปาคะมะสะมิติงวะลังย ลาคเชนลาเชสหาสา <c oughs> ละอันติงทิพาชิชาทิคววิสุทธะจักขูเวหายาสาเตวะละชะมัตตตาจิตตะลาสุปัญญาอิติเตนสะนามังอภิยันตาทาลาคชา ลาชาณนมนิสาสุป,ปันิโตเลกมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัฏฐะยันตานาคาสุป,ปัญญาสละณะมะกังสุพุทธาชิตตาวชิลหัตถนะสะมุทังอิสุลาสติสิตาภาตะรู วาสาวัตสีเตอิทธิมันโตย,ยัสสิโนกาละกัญชามหาภิสะมาอสุลาทาวมีคะ,ะจาสาเวปจิตติสุจิติตจะปะหาลาโทนุมุจีสหสหสตตะ พระปุตธาสพีเวโรจะมหามมกาสันนัตหิตาวาพระลิงมีนางลาหุกะทะโมปากะคาุงสมโยธานิพันทันเตพิกขูนางสม,มิติงวะลังอาโปจติวปัทวีจัเตโชวยโย <ersch> คามุงวะลุนาวะวาลุนาทีวาโสมจะยะศลาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสะยะสะสิโนทะสีติสะจะทัจะจายาสะพี นันตะวันนิโนอิทิมันโตชุตีวันโตย,ยะยส,สิโนโมธรรมนาอภิกามุงพิกูนังไม่มีติงมัลังเวทูจะเทวาจะหาลีจะอัจสัมาจะทุเวยะมาจันทัสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปะลักขิตาสุลิยะสูปะนิสาเทวา สุลิยะมาคูปุลกิตานักขันตานิปุลกิตตวาอาคูมันทะพระลาหกกาวะสูนังวาสูวโวเศธโทสักกูปาคะปุลินทะโททะเศตท,ทะสั ทากายาสาพีนานัตตวนันนิโนอิติมันตุ <c oughs> ชุติธโม,มวันนาวันโตยัสสินมูมูธมนาภิกัุภิกขุนังมามมติงบาลอาทาคูสหภูเทวาชะละมัจิสิคะลิวะอะลิกตทาจะโลชาจะอุบุมมาบุปพระนิ พานิโสปะลุนาสหธรรมาจะอตุจตา,าจะอเ,เชจเกสูเลยยะโนจาลาลาคุอาคูอาคูวาสะววณีสิโนทัเสเตเสหสสะ,สะ,สะทากายยาสพีนาน,าตานัตตะวณิโน อิทิมตูชุติวันตูยัสสินูโมธรรมะอภิการมงพิกูหนังว่ามีติ่งบัลังสามานาสมาสหสาวมาณามาุสา,า,สามานามานุตนุนตตะมาทิหาตะทูสิกาอาคูอาคูมานูปัตทูทิสาคตถาคู หาสะโยเทวาเยจะโอหิตะวาสิโนปาละคามหาปาละคาอากูเยวายาสะยัสัสิโนตะเทสิตะสะทายกายาสะเพนนัตะวันนิโนอิทีมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสัสิโนโมธมานาอภิกามงพิคุณหนังมะามิติงบาลังสุก,กากะลุมหากะ อะลุนาอาคูวีคนะสานสหาอาอุทาคตันหาปาโมคะาอาภูทวีวะวิจักวัฒนาทัตมันตาหาคาละชาณสยาเยยัสสินอาาัฏฐเจง คาถาปัจจุโนโยทิสอาอภิวันสติเทเสตสหะทากายาสพีนานัตวัน,นิโนอิทิมันตูชุติมันตูยสัสสินโนโมธรรมะอภิกรมงพิกูุนังมะมิติงมะลังเคมิยาทุติยากามานัตถยะยะสสิโนโนลุมพิตตะละ กาลาภเศราโชตินายนามาจะอีอาสวานิปมาลติโนอาคูอาอัถาคูปะละนิปมิติทเศเสตสะทศสะถากายาสพีนานัตะวนันนิโน อิทิมันโตชุติมัโตวันะวันโตยศสสินโนโมทัามานาอภิกามุงพิกูนังไม่มิติงวาลังสัตเทเตเทวกายาสาพยัพเพนานาตะวันิโนนามันนะวะเยนะอาคัดชุเยปัดเชสะติสาสะหาปะปะวุธิจติมะคีลังโอคะนินนะมะ นาสะวังทักขีโมทตะลงังขาลางังจันทังวะหาสิตาติตงังสุคราม,มาปะละมัตโตจะอุปปุตตายธิมันโตสะหะสังกุมาโลติสิโตติสิจกักโสปาจะมิติงวะลัง สัพพมะมะโรกานังสหาพรามาทิติชาติอุปปันโตชุติบันโตเพียะมาาโยยัสสีสูทเศิตาอิสระอาคูปัญจกะตะวะวัตติโนติตสมัทตุอาคา ลาหิโตปะริวาลิโต <c oughs> เตสพัพีอภิกันตาสันเทีเทเวสัพพมะเกมานะเสนาอภิกะมิปันปัสสะกันหัสสะมันทิสะยัง เอะคัคหะทะพันทะทะลาเคนะปันพันทะมัทโวสมัมนตาปะลิวาเีทะมาโวมุตคิทะโกจินันอิทธิตัตมัทะมะหาเสโนกันหะเสนังอะ เปยะยิปานินาตะละมะหัจชะสัมมัตตะวาเทละละวังยถาปาวุตสะโกเมโชทะนะยันโตสะบิจุโนสัทาโสปัจุทาวัตติสังคุณทะอะทะยังวะสีกัจจะสัพ พังอพินยายะวะวิคิะวานะจักขุม,มาอาัตตตัวอามันตเยทธะ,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 ะเทวเจนสาสานีและเตมาและสีนาอภิกันาตาเตวิชานาทะ พิกขาโบเตจปะอัปะปะมะกะลุงสุตวาสุทังสะสะสะนังวีตลาเคหิปัตกามุงนสังโลกมัปปิอิจฉยุงสะเพะวิชิตะสังคามาพะยาตีตะยัสะสะโนโมทันติสะหะปูเตหิ สาวกตาติชะนีสุตาติ